จะให้สัญชาติกัมพูชา อ่ะพอจะให้สัญชาติกัมพูชาเสร็จปุ๊บ เขาก็ไป เขาก็ไป อ่ะเขาก็ไปเลย คือหมายถึงเขาก็อยู่ไทยไม่ได้แล้วถ้ามาบอกว่าให้ทหารกัมพูชาจะมาทำร้ายทหารไทยเขาก็อยู่ไทยไม่ได้ เนื้อหาส่วนนี้ก็น่าสนใจ เนื้อหาส่วนนี้ก็น่าสนใจ แต่เราคงไม่สามารถเปิดรับคนกัมพูชาเข้ามาทั้งประเทศได้ เราเปิดรับเข้ามาขนาดนั้นไม่ได้ แต่เราจะทำยังไงให้คนกัมพูชาเข้าใจคนไทยว่าคนไทยไม่ได้เกลียดคนทำไม่ได้เกลียดชังเชื้อชาติคนกัมพูชาที่มีปัญหาคือผู้นำประเทศของกัมพูชาเราต้องแยกออกมาให้ชัดเจนอย่ายอมให้ฮุนเซนเอาประเด็นนี้ไปปั่นคนในชาติว่าคนไทยเกลียดคนกัมพูชาเราไม่ได้เกลียดพี่น้องคนกัมพูชาเราเข้าใจว่าถูกกดขี่มายังไงสภาพกฎหมายเป็นยังไงสภาพสังคมเป็นยังไง ค่าแรง ทั้งเดือนของชนบทที่ต่ำที่สุดของคนกัมพูชาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท ค่าแรงของคนกัมพูชาในชนบทเดือนหนึ่งมีรายได้ หนึ่งพันสามร้อย บาท ของคนไทยเนี่ยมีเบี้ยผู้สูงอายุเดือนหนึ่งก็หกร้อยแล้วถ้าทำงานเพิ่มหน่อยก็ได้เกินแล้ว สวัสดิการก็ต่างกัน พอสวัสดิการต่างกันท้องของคนไทยไม่หิวก็เลยเข้าใจได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นสิ่งซีวิไลคือไม่ได้มองแค่ปัญหาปากท้องแต่ถ้าคนกัมพูชาออกมาบอกว่าไม่เอาสมเด็จฮุนเซน จะไม่มีทั้งงานทำ คือในระบบกฎหมายของแรงงานที่ประเทศกัมพูชาที่มีปัญหากันก็คือถ้ามีแรงงานออกมาประท้วงแกนนำแรงงานจะถูกขึ้นแบ็คลิสต์บัญชีดำทางแรงงานไว้ทำให้ไม่สามารถหางานในกัมพูชาได้อีกเลย จนต้องหนีมาทำงานที่ไทยนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราไม่ค่อยเห็นม็อบในกัมพูชา เพราะถ้ามีม็อบในกัมพูชา เขาก็ไม่ได้ยึดตามกฎหมายไม่ได้มีอะไรคุ้มครองคนกัมพูชาเลยแม้แต่ทหารที่ถูกเกณฑ์มาอยู่แนวชายแดนเขาอยากมาเป็นทหารเกณฑ์ของกัมพูชาไหมถามก่อน ถ้าไม่ถูกปลุกปั่น ว่าคนไทยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาอยากจะรบไหม คนกัมพูชาอยากจะรบไหมผมว่าไม่เขาไม่ได้อยากรบเขาอยากมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี คนกัมพูชาอยากมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี คนกัมพูชาอยากมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่เขามีสิทธิ์พูดเหมือนเราเหรอเขาไม่มีสิทธิ์พูดเพราะถ้าเขาพูดเมื่อไหร่ เขาโดนควบคุม แค่เขาแชร์โพสต์ของรณรงค์ไปที่วิเคราะห์เรื่องสถานการณ์การเมืองในกัมพูชาเขายังโดนตั้งข้อหาเลย นี่คือสถานการณ์ของกัมพูชาณตอนนี้ในประเทศ ถ้าอยากให้คนกัมพูชามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้คุณก็ต้องให้คนกัมพูชาได้มีโอกาสพูดบ้าง ได้โอกาสพูดบ้างว่าเขาต้องการ ให้มีการปะทะกันในแนวชายแดนจริงๆเหรอ เขาน่าจะอยากมีอาหารครบสามมื้อมีบ้านอยู่อาศัยมากกว่าไหมปัจจัยสี่เขาได้หรือยังโรงพยาบาลในกัมพูชามีอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบหรือยังหรือความมั่งคั่งไปกระจุกกันอยู่แต่ครอบครัวของผู้นำกัมพูชา อยากมีกินมีใช้ก็ข้ามมาไทย เฮ้ยเขาไม่ลบกันไวขนาดนั้นหรอก <laughs> สวัสดีค่ะทนายรณรงค์ ต้องแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยไหมเนี่ยคนฝรั่งเศสจะได้รู้ คือนี่คือสถานการณ์เราไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจหัวอกชาวกัมพูชาหรือว่า เหยียดเชื้อชาตินะ แต่เราต้องเข้าใจว่าสถานการณ์การกดขี่ของเขาเนี่ยมันหนักมาก มันหนักมากแล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือ การที่สำนักข่าวอาจาซีร่านำเสนอข้อมูลเหมือนกับผู้นำกัมพูชาสามารถสั่งการให้มีการกระทำความผิดทางอาญาในพื้นที่ประเทศไทยได้เรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลไทยไม่ควรปล่อยเฉยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้ามันมีหลักฐานเชื่อมโยงได้หรือมีเหตุสงสัยได้ถ้าเป็นคนไทยท่านออกหมายจับแต่พอเป็นผู้นำต่างชาติท่านอ้างเอกสิทธิ์ทางการทูตแต่ถ้าณวันนี้กัมพูชาบอกจะไม่เอาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยก็ดีไงออกหมายจับมันเลยดิ อิงลุย ลุย ถ้ามีหมายจับ ผู้นำกัมพูชาก็ไม่ต้องไว้หน้ากันแล้ว อิงจะทำจริงไหมถ้าอิงทำจริงมันต้องเห็น มันต้องเห็น อันนี้เถียงไม่ได้เลยถ้า มีข้อมูลยืนยันได้ว่าเราทำจริงทำถึง จะได้หยุด โพสต์สักที จะได้หยุดโพสต์สักที คนกัมพูชาต้องมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เราต้องให้คนกัมพูชาได้มีการเลือกตั้ง ที่บริสุทธิ์ยุติธรรมสักครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งในพรรคการเมืองพรรคเดียวพรรคอื่นห้ามไปแข่งกับเขา อันไหนมันคือเสรีภาพอ่ะแล้วคุณก็ประเทศคุณไม่มีเสรีภาพเลยเนี่ย แล้วเวลาคุณไปดีลกับนานาประเทศเขาก็คว่ำบาตรไงพอคว่ำบาตรก็เลยหันมาหาประเทศไทยคือถ้าไทยไม่เอากัมพูชากัมพูชาจะเอาที่ไหนใช้ ถ้าปิดชายแดนไปเนี่ยคน คนที่เดือดร้อนเนี่ยผมถามว่าคนคนกัมพูชาที่เดือดร้อนจากนโยบายความขัดแย้งไทยกัมพูชาเขาได้อะไร เขาอยู่ไม่ได้นะลูกค้าเขาเป็นคนไทยประเทศเขาไม่มีงานทำเขาก็ต้องมาทำงานกับไทยอ่ะถ้าประเทศกัมพูชามีงานทำเขาจะข้ามมาทำไม มันไม่มีงานทำเพราะด้วยระบบโครงสร้างที่ไม่เอื้อให้กับคนกัมพูชามีโอกาสลืมตาอ้าปากระบบการจัดสรรทรัพยากรที่โต้แย้งไม่ได้เมืองไทยยังมีศาลปกครองคุณโดนแย่งที่มีการเวนคืน สมมุติเขาออกโฉนดทับคุณคุณยังมีสิทธิ์ฟ้องนักข่าวโทรมาสัมภาษณ์ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้วได้ยินเสียงไหม อ่าเสียงชัดเจนไหม กลับมาแล้วกลับมาแล้ว สัญญาณกลับมายัง โอเคนักข่าวโทรมาสัมภาษณ์ผมก็แบบไม่รู้จะยังไง นักข่าวทุกสำนักก็อยากจะสัมภาษณ์ผมเรื่องปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชานี่แหละผมก็บอกผม ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะผม ผมขออ่าชัดเจนนะชัดเจนโอเค ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวเอาไปอัพโหลดทางแพลตฟอร์มอื่นซ้ำดูเต็มๆไปดูย้อนหลังได้ยังไม่ปลิวแต่ตอนนี้ในใน โซเชียลมีเดียส่วนตัวโดนไซเบอร์กัมพูชาหมายหัวอยู่เข้าเข้ามาคอมเมนต์โจมตีแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรผมแปลเป็นภาษาไทยและภาษากัมพูชาให้คุณจะได้เอาไปอ่านได้ คุณจะได้เอาไปอ่านได้คุณไม่ต้องมา มาถามว่า ประเทศคุณเป็นยังไงผมไม่ได้ต้องการยั่วยุให้เกิดปัญหาแต่ผมหาทางออกให้ สงสัย คุยนานไปยอดมันก็เลยลงเนาะอ่าอ่าอ่าขึ้นมาอีกแล้วเออขึ้นขึ้นลงลงไว้ ยังไม่ปลิวยังไม่ปลิวแต่เราต้องเข้าใจว่าแพลตฟอร์มอันเนี้ยมัน sensitive เยอะ sensitive เยอะสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะ เป็นกำลังใจให้กองทัพไทยก่อนแล้วก็ต้องดูท่าทีคืออิงเนี่ยประกาศว่าจะลุยแหละแต่ยังช้าอยู่ ความแตกต่างของนโยบายการเมืองของไทยคือเราของไทยเนี่ยด้วยความที่มีระบบ กฎหมายรับรองการจะสั่งการใดๆต้องมีกฎหมายชัดเจนใช่ไหมก็จะต้องมีการจัดประชุมอ่าแต่ทีนี้ของกัมพูชามันไม่มีอะไรเลยมันประกาศผ่าน Facebook ปุ๊บมันก็สั่งเลย แล้วอิงทำช้ากว่าเขาพอทำช้ากว่าเขาปุ๊บสงครามข่าวสารเราก็เลยเป็นรอง พอเป็นรองเสร็จปุ๊บเหมือนฮุนมาเน็ตมันตีได้มันรู้จุดอ่อนของนายกอิงว่ากลัวเรื่องของพ่อนายกจะถูกแบล็กเมย์ทำให้พูดอะไรก็ได้ไม่เต็มปากอันเนี้ยอิงต้องประกาศให้ชัดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะพา ประเทศไทย ไปให้ถึงที่สุดของเรื่องนี้เพราะฉันไม่ยอม เออบางทีก็ไม่ค่อยได้ได้ไลฟ์ ช่วงนี้หลายช่องบินแปลกๆค่ะเออก็อย่าพยายามไปพูดเรื่องของ อะไรเยอะ อย่าพยายามไปพูดเรื่องของอะไรเยอะพูดเยอะปุ๊บมันโดน เอ ไอ ตรวจจับมาเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้ ข้อมูล ที่มีอยู่ เราก็คงต้องติดตามปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชากันต่อไปว่ามันจะจบลงยังไง แต่ผมแค่ให้ข้อมูลคุณไว้ ผม นักข่าวมันโทรมาย้ำๆหลายรอบผมก็ต้องรับสายไงว่าเรื่องอะไรยังไงบ้างคือเมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงเขามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องพี่อนุวัฒน์จัดให้อ่าที่โดนโรงพักที่จังหวัดบึงกาฬออกหมายเรียกผู้ต้องหาเนื่องจากมีมิจฉาชีพ call center call center ในปอยเปตนี่แหละมันเอารูปคุณอนุวัฒน์นักข่าวช่องช่องวันน่ะ ไปทำเพจปลอมแล้วไปตุ๋นเขาอ่าตำรวจมันก็ออกหมายเรียกผู้ต้องหาคุณอนุวัฒน์มาก็เลยเป็นเรื่อง แต่จริงๆคุณอนุวัฒน์ไม่เกี่ยวหรอก แล้วก็ผมเคยพาคุณอนุวัฒน์ไปแจ้งตำรวจไซเบอร์แล้วเมื่อปีที่แล้ว ก็ยังไม่จบ คืออินฟลูเอนเซอร์เนี่ยโดนเอาไปแอบอ้างเยอะทำอะไรไม่ได้แล้วเรามันแอบอ้างมันแค่ก๊อปรูปไปใช้เนาะ เอาละเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเข้ามาไลฟ์ใหม่เนาะเออเข้าใจว่ามันพอมันไปรับสายรอบหนึ่งปุ๊บมันก็จะลงอย่างนี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน อ่า เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนเดี๋ยวมันเล่าให้ฟังใหม่